ฮัลโหลครับทุกคน Good morning นะครับ สวัสดีตอนเช้า เจอกันกับเติ้ลแล้วก็ช่องIch bin Narisapongนะครับ แล้วก็คนนี้ด้วย
สวัสดีครับ
โอเค วันนี้นะฮะทุกคนเป็นวันพิเศษอีกวันหนึ่งนะ ก็วันนี้นะครับเป็นวันครบรอบแต่งงาน 50 ปีของ Opa Oma นะครับ ซึ่งเป็นพ่อแม่ของอเล็กนะ ก็วันนี้เขาจะมีเรื่องของตัวปาร์ตี้กันนะครับผมเพื่อทำการฉลองครบรอบแต่งงาน 50 ปีให้กับทั้งสองคนนะครับ คือตามธรรมเนียมตามประเพณีของคนเยอรมันนะครับ เวลาที่เราทำการแต่งงานกันครบ 10 ปี 20 ปี 30 ปี 40 ปี 50 ปีนะครับผมเขาก็จะทำการฉลองแบบนี้ทุกปีนะครับ แต่ว่าแต่งงานครบ 50 ปีเนี่ยคือที่สุดคือสุดยอดแล้วของการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันมานะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เติ้ลกับอเล็กเนี่ยจะไปร่วมงานด้วยนะ แล้วก็จะมีแขกคนอื่นๆเนี่ยถ้าเติ้ลจำไม่ผิด 50-60 คนเลยนะสำหรับงานเลี้ยงฉลองวันนี้นะครับผม แต่ว่าก่อนอื่นเติ้ลกับอเล็กต้องอาบน้ำแต่งตัวกันก่อนนะครับ เพราะว่าตอนนี้ยังไม่ได้อาบน้ำเลยอย่างที่ทุกคนเห็นยังอยู่ในตัวชุดคลุมอาบน้ำอยู่เลยนะสำหรับเติ้ลส่วนอเล็กนะครับผมก็เปลี่ยนชุดแล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำผมใหม่นะ วันนี้ยังไม่ได้ทำผมใหม่เพราะว่าเดี๋ยวต้องเปลี่ยนเรื่องของตัวกาวของตัววิกนะครับผมยังหล่อเหมือนเดิมยังหล่อเหมือนเดิม So immer noch hübsch.
ไม่รู้
โอเคครับทุกคนเอาเป็นว่าเดี๋ยวเติ้ลไปอาบน้ำอาบท่าก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยเราจะแต่งตัวเพื่อที่จะออกไปที่งานกันอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวงานเนี่ยจัดตอนอเล็ก what is the time?
18:30 Uhr.
ตอนอเล็กบอกว่าตอน
ครึ่ง
ฮะ
6:30
6:30อเล็กบอกว่า 6:30ตอนเย็นนะครับ ก็เดี๋ยวไปเจอกันอีกทีนึงตอนที่เราแต่งตัวเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เตรียมตัวออกไปงานนะว้าบวับมาเจอกันตอนเย็นนะฮะทุกคนก็แต่งตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วอเล็กยังแต่งตัวอยู่อีกนิดนึงนะครับ ของเติ้ลเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวแอบไปดูกันว่าอเล็กแต่งตัวยังไง Hello Alex, are you ready?
ยังไม่เสร็จนะฮะ เสร็จหรือยัง เสร็จหรือยัง
เสร็จหรือยัง
เสร็จหรือยัง
เสร็จหรือยัง Whatever it is.
<laughs> โอเค เดี๋ยวไปดูกันหน้ากระจกอีกทีนึงนะครับ ว่าสรุปแล้วเติ้ลกับอเล็กเนี่ยแต่งตัวสำหรับไปงานครบรอบ 50 ปี Opa Oma แต่งงานกันนะครับ ว่าจะแต่งออกมาเป็น ลุคแบบไหนนะ
Das muss noch gemacht werden.
ทางคุณสามีนะครับเมื่อสักครู่เลือกรองเท้าอยู่นะว่าเขาจะใส่ตัวคู่ไหนนะครับ ตอนแรกอะเติ้ลเลือกเป็นรองเท้า แบบเสริมส้นนิดนึง แต่ว่าพอใส่ไปดูแล้วอะทุกคนมันเหมือนมันเสริมส้นขึ้นมาให้เติ้ลเนี่ยประมาณ 6-7 เซนเลยนะ ซึ่งแบบสูงมากแล้วก็แบบ สูงกว่าอเล็กอีกอะก็เลยตัดสินใจว่าเปลี่ยนเป็นแบบส้นธรรมดาละกันนะฮะ แล้วก็อเล็กก็เลย เขาน่าจะได้เลือกตัวรองเท้าเนี่ยที่ไม่ต้องสูงมากแล้วก็ใส่สบายนะครับ แอบขัดรองเท้านะครับ เสริมความหล่อนิดนึง โอเค ระหว่างที่รออเล็กแต่งตัวให้เสร็จนะครับ เดี๋ยวเติ้ลจะมาอธิบายเรื่องของตัวประเพณี Goldene Hochzeit ให้ทุกคนฟังอีกทีหนึ่งนะ ก็จริงๆประเพณี Goldene Hochzeit เนี่ยจะเป็นพิธีนะครับ หรือว่าเป็นประเพณีเนี่ยสำหรับในการฉลองครบรอบ 50 ปีของคู่แต่งงานนะครับผม ซึ่ง คู่แต่งงานในเยอรมันส่วนใหญ่นะครับ พอถึงช่วงแต่งงานครบรอบ 50 ปีเนี่ยก็จะถือว่าเป็นโอกาสที่สำคัญมากๆเลยนะในการเฉลิมฉลอง สำหรับครอบครัวและก็ชุมชนนะครับผมตัวลักษณะงานเนี่ยจะเป็นลักษณะ อย่างแรกเลยก็คือการพิธีเฉลิมฉลองนั่นแหละครับทุกคน ก็จะมีเพื่อนๆนะครับครอบครัวแล้วก็คนรู้จักสำคัญเนี่ยไปร่วมงานแล้วก็บางคู่เนี่ยอาจจะมีพิธีทางศาสนาด้วยนะแต่ว่าของ Opa Oma ของพ่อแม่อเล็กเนี่ยวันนี้น่าจะไม่มีนะฮะแล้วก็ ในตัวงานเนี่ยเขาคนที่มาร่วมงานเขาก็จะมีการมอบของขวัญแล้วก็กล่าวคำอวยพรให้นะครับผม แล้วก็ลักษณะการแต่ง การตกแต่งแล้วก็สัญลักษณ์ของตัวงานอย่างที่บอกก็คือชื่องานเนี่ยมันคือ Goldene Hochzeit คำว่า Golden เนี่ยแปลว่าสีทองนะครับซึ่งธีมงานเนี่ยก็จะออกเป็น สีทองเป็นหลักนะแล้วก็จะมีเรื่องของตัวเค้กหรือว่าของตกแต่งอื่นๆที่เป็นสีทองด้วยแต่ว่าวันนี้เติ้ลไม่รู้ว่า ธีมงานที่จัดกันวันนี้จะเป็นในลักษณะไหนนะครับเพราะว่าตัวอเล็กเนี่ยก็ยังไม่รู้เลย คนที่จัดงานเตรียมความพร้อมทั้งหมดเนี่ยเป็นพี่สาวอเล็กทั้งสองคนนะครับผม แล้วก็ พูดถึงเรื่องของการเฉลิมฉลองนะครับ มันก็ต้องมีเรื่องของตัวเพลงแล้วก็การเต้นรำแน่นอน ซึ่งเดี๋ยว เอาให้ทุกคนดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนหลังว่าการจัดงานของเขาทั้งหมดเป็นยังไง เดี๋ยวค่อยไปดูกันอีกทีนึงนะ ระหว่างนี้อเล็กน่าใกล้เสร็จแล้วล่ะ เดี๋ยวไปดูอเล็กกัน โอเค คุณสามีแต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูคุณสามีเต็มๆอีกทีนึง
Let's go to the party.
ของอเล็กนะครับ อเล็กได้เป็น ชุดสูทชุดใหม่นะครับ เมื่อวานเนี่ยเขาไปซื้อมาใหม่นะ แล้วเพราะว่าตัวอเล็กเนี่ยผอมขึ้น ไม่ใช่ผอมขึ้นสิ ผอมลงเยอะมากเลยนะครับ ทำให้ตัวชุดสูทที่เขาเคยมีเนี่ยมันใส่ไม่ได้ แล้วก็ของเติ้ลน่ะ ของเติ้ล เป็นชุดสูทที่ใช้ใส่แต่งงาน เมื่อ ตอนที่แต่งงานที่เยอรมันนะครับ ก็คือตอนที่แต่งงานที่เยอรมันเนี่ยเติ้ลใส่ชุดสูทชุดนี้เลยแหละ แล้วก็เมื่อวานเนี่ยไปดูชุดใหม่เหมือนกัน แต่ว่า ใส่ไม่ได้ คือตัวเสื้อสูทใส่ได้ทุกคน แต่ว่าตัวกางเกงอ่ะไซส์ความไซส์เอเชียของเติ้ลอ่ะ มันใส่กางเกงที่นี่ไม่ได้เลย คือถ้าจะเอากางเกงไปตัดอ่ะก็ต้องใช้เวลาอย่างต่ำประมาณ 2-3 วันนะครับ กว่าจะได้ของกลับมา ก็เลยตัดสินใจว่าใส่ตัวชุดเดิมนี่แหละ ไม่มีปัญหาอะไรหรอกนะฮะ โอเคฮะทุกคน ตอนนี้เราพร้อมเรียบร้อยแล้วนะ แต่งตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็เดี๋ยวอเล็กก็มีการ์ดนะครับ อันนี้การ์ดใบใหญ่มากสำหรับ Opa Oma นะครับผม แล้วก็เดี๋ยวเราต้องขับรถนะครับ ไปประมาณ น่าจะประมาณ 25-30 นาทีนะครับ เพราะว่าตัวร้านที่ใช้ในการจัดงานเนี่ยอยู่ ห่างออกไปสักประมาณ 20 กิโลนะครับผม เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราขับรถไปพร้อมกัน แล้วไปดูพร้อมกันนะว่าร้านที่จัดงานคือร้านไหน เติ้ลก็ไม่รู้เลยนะว่าร้านหน้าตาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวไปดูพร้อมกันกับทุกคนนี่แหละฮะ ไปกัน อเล็กเขามีไปซื้อเรื่องของตัว บอลลูนมาด้วยนะ เดี๋ยวให้ดู <laughs> อันนี้เป็น Oma นะฮะ แล้วก็มี
Light the groove.
อันนี้เป็นโอป้านะ น่ารักมากๆ น่ารักมากๆ อ๋อ
Fifi.
<laughs> โอเค เดี๋ยวเราต้องไปรับเมียรี่ด้วยนะครับ กับอินซาทู ก็เดี๋ยวขับเข้าไปในเมืองกัน ก็เลยเอารถคันใหญ่ไปนะวันนี้ โอเคฮะทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าบ้านเมลี่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวรอเมลี่กับอินซาทูลงมานะ แล้วก็เดี๋ยวเราขับรถต่อไปที่ตัวงานกัน ฮัลโหล
Grüß Gott.
ชิกาชิกา
Vielleicht über die andere Seite ist besser.
Ah, de l'autre côté, ça, c'est bien. Wie süß ist das denn? Hoppala. Soll ich dann hier?
Mach dir Platz, ja.
Na? Also, ich habe wirklich nichts mehr zum Anziehen.
โอเคครับทุกคนตอนนี้เราก็ถึงที่จอดรถเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตัวร้านอาหารนะครับจะอยู่ตรงฝั่งด้านหลังตรงนู้นเดินไปไม่ไกลนะอยู่ตรงหัวมุม แล้วก็ ข้างหลังเราเป็นปราสาทเหมือนกันนะครับผมโอเค เดี๋ยวเราเดินไปที่ตัวร้านอาหารพร้อมกันครับ
Parce que sinon tu vas écraser tout ça.
โอเคฮะทุกคนตัวที่จอดรถที่เราจอดนะครับผมก็อยู่ไม่ไกลจากตัวร้านอาหารมากนะครับแค่ หนึ่งหัวมุมถนนเท่านั้นเอง และนี่ก็เป็นตัวร้านอาหารที่เราจะมางานฉลองของ Opa Oma วันนี้นะครับผม ตัวร้านชื่อว่า Waldfisch นะครับผมเป็นร้านอาหารที่มีส่วนหนึ่งเป็นโรงแรมด้วยนะ แล้วก็อยู่ใกล้กับแม่น้ำไมน์ ของเมือง Würzburg เลยครับ
Filme ich die anderen, ne? Nein, oben. Da steht
Ja.
Goldene Hochzeit.
Was hast du gesagt?
Die anderen Zeitungen.
ตัวงานนะครับผมจัดอยู่บนชั้น 2 ของตัวร้านอาหารนะครับเป็นห้องที่ มีการจองเอาไว้เป็นพิเศษเลย แล้วก็ตัวร้านอาหารก็มีการจัดเตรียมโต๊ะนะครับเพื่อรองรับแขกประมาณ 30-40 คนประมาณนี้ถ้าต้นจำไม่ผิดนะฮะ ตอนนี้นะครับทุกคนโอป้าก็มีการกล่าวคำต้อนรับนะครับผมแล้วก็มีการพูด เล็กๆน้อยๆกับทางแขกนะครับโดยเนื้อหาสำคัญเนี่ยก็เป็นประมาณว่า ประสบการณ์ในการใช้ชีวิตคู่ร่วมกันผ่านมา 50 ปีเนี่ยมีอะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับทั้งเรื่องดีและเรื่องไม่ดี ซึ่งหลังจากกล่าว คำทักทายจบลงนะครับผมเดี๋ยวก็จะมีการเริ่มเสิร์ฟอาหารนะครับ ตัวโต๊ะนะครับผมจะมีการระบุที่นั่งของตัวแขกเอาไว้ด้วยนะครับผมของเติ้ลเนี่ยนั่งข้างกับเมลี่และก็อเล็กครับ
Sag hallo bitte.
Hallo, wie geht's euch?
ระหว่างนั่งรออาหารนะครับโอมาก็ชมลูกชายใหญ่เลยว่าวันนี้ลูกชายแต่งตัวหล่อนะครับผม แล้วก็ทางร้านอาหารนะครับผมก็เริ่มมีการเสิร์ฟเรื่องของตัวเครื่องดื่มเพิ่มเติมนะครับผมก่อนที่ตัวอาหารจานหลักจะมานะ ซึ่งก็ตามประเพณีนะครับผมก่อนที่อาหารจะมาเนี่ยสิ่งแรกที่ทุกคนทำกันเลยก็คือการชนแก้วนะครับผมวันนี้เราได้มีทั้งตัวไวน์ขาวนะครับผมแล้วก็เรื่องของตัวไวน์แดงด้วยแล้วแต่ว่าคนไหนชอบดื่มอะไรนะ สำหรับตัวรายการอาหารวันนี้ที่ร้านจัดให้นะครับผมก็จะเป็นอาหารมื้อพิเศษสำหรับ คุณเออร์ซูล่าและก็คุณเอลมาบรีเดอร์นะครับตัวรายการอาหารเนี่ยก็จะมีเป็นตัวแรกนะครับตัวนี้เลยก็คือจาน อาหารเป็นเมนูออเดิร์ฟนะครับผมก็จะเป็นปลาแซลมอนลมควันนะครับผมแล้วก็จะมีตัวไข่ด้านข้างนะครับซึ่งเป็นเหมือนไข่เจียวแล้วก็มีสอดไส้ ซึ่งตัวนี้ก็อร่อยดีมากๆเลยครับผม ตัวที่น่าสนใจที่สุดของเขานะครับคือเขามีการใส่เรื่องของตัว Meerradish เข้ามาให้ด้วยซึ่งไอ้เจ้าตัว Meerradish ตัวนี้เนี่ยรสชาติมันคล้ายๆกับตัววาซาบินะแต่ว่าจะมีติดหวานๆด้วย อาจจะเรียกว่าเป็นวาซาบิสำหรับคนเยอรมันก็ได้นะครับผม ก็เติ้ลเห็นเขามีการทำเจ้าตัว Meerradish ตัวนี้นะครับทุกคนสำหรับเอาไว้ใช้กินกับพวกเมนูที่เป็นเมนูปลานะแล้วก็มีกินกับพวกเนื้อบ้างนะครับก็อร่อยดี สำหรับตัวขนมปังนะครับตัวนี้จะมีให้รับประทานไม่อั้นนะครับหมดแล้วสามารถขอได้เพิ่มแล้วก็ทางร้านอาหารเนี่ยเขาก็มีการให้เรื่องของตัวพวกเนย สำหรับใช้ทาน มาแบบไม่จำกัดเลยนะ อันนี้อเล็กก็ขอเรื่องของตัวกล้องนะครับไปถือเพื่อที่อยากจะถ่าย ภาพของตัวแขกที่มาในงานวันนี้ด้วยนะครับก็แขกที่มาในงานวันนี้ส่วนใหญ่ก็จะเป็น ญาติๆนะครับพ่อแม่พี่น้อง แล้วก็เพื่อนบ้านแล้วก็คนสำคัญต่างๆนะครับที่ โอป้าโอมารู้จักนะครับผมก็อย่างโต๊ะนี้ก็จะเป็นโต๊ะพี่น้องนะครับของโอป้าโอมา แล้วก็โต๊ะนี้ก็จะเป็น ทาง คนรู้จักนะครับผมแล้วก็คนที่สนิทชิดเชื้อกัน มาต่อกันที่เมนูจานหลักของเรานะครับตัวนี้ก็จะเป็นเนื้อ ลูกวัวซึ่งเขาก็จะใช้ตัวแป้งเพสตี้เนี่ยทำการพันรอบๆนะครับผมแล้วก็มีการใส่พวกผักโขมผสมกับชีสเนี่ยห่อมาข้างในซึ่งตัวเนื้อตัวนี้ทุกคนจะบอกว่ามันนุ่มมากเลยนะแล้วก็เขามีเครื่องเคียงก็จะเป็นพวกผัก ลวกเนยต่างๆนะครับแล้วก็มีตัวเส้นพาสต้ามาให้ด้วยอร่อยมากๆครับสำหรับเมนูอาหารจานนี้ สามารถดู reaction ของเมลี่นะครับแล้วก็อินซาตูได้เลยว่าอร่อยขนาดไหน โอเค ก็เมื่อสักครู่นะครับทุกคนเราทานตัว ออเดิร์ฟเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ทานตัว จานหลักไปเรียบร้อยแล้วนะ ตอนนี้อิ่มมาก จะบอกว่าอิ่มสุดๆเลย เดี๋ยวไปดูเมลี่กันนะว่าเมลี่เป็นยังไงบ้าง
Was soll ich sagen? Hallo, ich bin Mieli. <laughs> Hallo, wir sind hier bei der Goldenen Hochzeit von Oma und Opa und es ist sehr lecker hier und sehr schön. Die Leute sind da, sie sitzen alle gemütlich und wir haben hier einen guten Wein jetzt aktuell, einen Weißwein, einmal den Silvaner und nachher kommt noch bestimmt ein Rotwein und nachher kommt mal Dessert und nachher kommt noch ein Schnaps vielleicht. Und ja, es macht Spaß, hier zu sein. Und das war's. Tschüssi, สวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ
Die Stimmung ist gut hier und alle hatten jetzt ein gutes Essen. Jetzt warten wir noch auf das Dessert.
Hallo, ich bin Sato. <laughs> The food is very good. The wine. And enjoy it. And ciao, ciao.
โอเคครับทุกคนเราก็นั่งรอกันอยู่สักพักนะครับผมแล้วก็จานสุดท้ายของเราก็คือของหวานนะก็จะเป็นตัวผลไม้รวมแล้วก็ราดซอสวานิลามานะครับแล้วก็มีตัวไอติมใส่มาให้ด้วย2ก้อนนะ ทุกคนก็จะบอกว่าตัวมะม่วงที่เนี่ยเหมือนกับของพิเศษนะครับผมเพราะว่า เวลาที่มีการจัดงานสังสรรค์อะไรพิเศษเนี่ยการใส่มะม่วงมาด้วยเนี่ยก็คือเป็นของดีมากๆเลยนะแต่แขกส่วนใหญ่ก็บอกว่าถ้าเป็นมะม่วงมาจากที่ไทยเนี่ยจะอร่อยที่สุดเลยนะ แล้วก็เราก็จะมีเรื่องของตัวกาแฟมาให้ด้วยนะครับเป็นช็อตเล็กๆนะสำหรับหลังของหวาน
Videokamera.
Eine Videokamera, eine kleine, oh ja.
Ja.
Aha. Ui, ui, ui.
Kannst du etwas sagen, Papa?
Aha. So, so. Ist ja wirklich klein. Ja. Ja, Akku, ne?
โอเคฮะทุกคนตอนนี้ก็รับประทานอาหารกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็แต่ว่า แขกบางส่วนก็มีกลับบ้านกันไปแล้วนะครับแต่ว่าบางส่วนก็ยังอยู่แล้วก็ยังนั่งดื่ม เรื่องของตัวไวน์กันอยู่นะก็เดี๋ยวคงจะนั่งกันอยู่อย่างนี้ไปสักพักนึงก่อนนะครับแล้วก็เดี๋ยวกลับบ้านตอนไหนเดี๋ยวต้นบอกอีกทีนึงนะ ตอนนี้นะครับผมแขกบางส่วนเนี่ยก็เริ่มมีการเดินทางกลับบ้านกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมแต่ว่าพวกเราเนี่ยก็ยังนั่งอยู่นะยัง สนุกยังมีความสุขกับการนั่งดื่มไวน์แล้วก็นั่งคุยกันอยู่นะครับผมแต่พอ 23 นาฬิกานะครับผมเราก็เริ่มทำการเคลื่อนตัวกลับบ้านกันเหมือนกัน
Also Leute, macht's gut.
Also dann, tschüss,
Prima war's.
โอเคครับทุกคนเมื่อสักครู่ก็ส่งทุกคนกลับบ้านเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ส่งโอป้าโอม่าขึ้นรถกลับบ้านนะครับ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรากำลังจะเดินกลับไปที่รถของเรา ก็เดี๋ยวจะไปส่งเมียรี่กับอินซาตูไปงาน เลี้ยงฉลองวันเกิดต่อนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะขับรถกลับบ้านกัน ก็เดี๋ยวเราจะไปส่งเมียรี่นะครับผมเพราะว่าเมียรี่เนี่ยต้องมีไปงานวันเกิดต่อนะ เดี๋ยวเราก็จะขับรถไปส่งใกล้ๆนี่แหละ ไม่ได้อยู่ไกลนะครับผม Cheers โอเคครับทุกคนตอนนี้เรากลับมาถึงบ้านแล้วนะครับ ตอนนี้เวลา เที่ยงคืนโดยประมาณนะครับ ผมก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูวิดีโอตัวนี้นะครับ ถ้าสนุกแล้วก็ชื่นชอบวิดีโอของเราฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับอเล็กอย่าเล่นสิ กล้องมันหมุนไปหมุนมา โอเคก็อเล็ก ขี้ดื้อนะทุกคน ก็กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า EP หน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปนอนก่อนนะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย
Tschüssle.